มื้อแรกของวันค่ะทุกคนนี่นะคะ เตรียมแล้วมามากินด้วยกันเร็ว มาดูกันมีอะไรบ้าง ว้าว นี่นะจ๊ะ ผัดกะเพราหมู ดูผักต้มชิ้นนี้ ปลาทูตัวนี้น้อยทอด อันนี้มีแจ่วปลาดุก แกงหยวกนี่ซื้อมา นี่ น้ำพริกถ้วยเก่าจากเมื่อวานนะคะ ซีนเขาไว้นะคะ นี่เลยแวบไม่จัง นี่ค่ะ มา น้ำเตรียมล้างมือ เปิบมืออีกแล้ววันนี้ คำแรกก็มะเขือกรอบลูกน้อยๆก่อนเลยนะคะ มานี่เลยจิ้มจิ้มจิ้ม
เอ๊ะสะพาน
มา
แหม
อืม
เขามีหล่อดีเนี่ยนะ ลูกไม่ค่อยยาวค่อยใหญ่นะ เออลูกพอประมาณเอาพอใช้ได้จ้ะ
น้ำพริกถ้วยเก่า
อร่อยดีเหมือนกัน มันแก้ขัดได้ โอ้ไม่ฮาจะเอาทั้งยาวทั้งใหญ่นะจ๊ะ เดี๋ยวผลไม้ก็
สุดยอดของความอร่อย หน่อไม้ต้มจ้ะ อร่อยมาก
แห้งหมด
นี่อะไรอ่ะ ดอกสารพีต้มเละไปหน่อยทุกคน สารพีสหารแพ นี่นะจ๊ะทุกคนเอาปลาดุกเอาไว้เจ้าปลาทูใส่ไปหน่อยอย่างนี้เนี่ย มา
จะมาเลื่อนเลื่อนได้แล้ว เออ โต๊ะเหรอ ต้องโทรก่อนเมื่อวานไอ้ไอ้แมวนัดวันนี้ก็โทรเมื่อวาน
อร่อยจริง คน หน่อไม้
เออพูดหน้า ไปก็ต้องไปทำเรื่อง
มาละสิครับ น้ำพริกนี้ถ้วยเก่าเมื่อวานนะทุกคน มา
เราไปไม่เคยไม่เคย
ฉันชอบกินแบบนี้เนี่ย ปลาทูหน่อย
มีเลื่อนนัดลูกผิดนัด
ลากมา
ไม่ไปเฉย นี่ไปนั่นใหม่ พอหมอผู้ชายด้วยแล้วก็หน้าตาดีหล่อ หล่อ ยังเด็กอยู่เลย
อร่อย
หล่อ หล่อ
มะเขือต้มทุกคน
หายปวดแล้ว
ต้มขาวจั๊วะเลย อืมพริกกะปิราดไปมะเขือต้มเละๆอมน้ำพริกยังดีเลยต้มเละๆนะทุกคน
อุตส่าห์จะเป็นคนดีแล้ว อุตส่าห์จะเป็นคนดีแล้วนะเนี่ย
อืม ปลาทูนะคะ
พูดเล่นพูดหัวแล้วนะเนี่ย
ทูตัวน้อย มา อืม
เออแดดมีแล้วก็เตรียมดึงราวผ้าไป
กินข้าวกับน้ำพริกก็ใช้มืออร่อย
มันก็รู้มันที่บอก
พวกแกเคยกันไหม
ไป
หืม ส่วนมากถ้าเด็กๆก็ไม่เคยเนาะ ถ้าอายุห้าสิบกว่าอย่างฉันก็คงเคยเนาะใช้มือเนาะ อืมบอกเด็กๆบางคนก็ถามทำไมใช้มือ บอกป้าเคยงี้หลานเอ้ย
ใช่ แล้วผ้ามันไม่แรงนะพี่ดำเหม็น
ป้าใช้มือเปิบจากก็เด็กๆแล้วฉันก็ตอบเข้าไปเนาะอืม
นั่นมันล้างได้อ่ะพี่
อืม เนี่ย
มีน้ำยาอีกตั้งหาก
อร่อย
มันยังอยู่
มะเขือต้มเละๆ <laughs> เคี้ยวง่าย หนูไม่ได้กินผัดกะเพรา ดอกอะไรสารพี สารพีเซมาอะไรเนี่ย จะต้มเละไปหน่อย ไปใส่ไปค่ะ ปลาทูหน่อยนะคะ อืม มื้อเช้าฉันวันนี้เกือบห้าโมงนะเกือบสิบเอ็ดโมง
ไอ้แหววมันชวนกินจากก็เป็นไหนแล้วนะเบียร์ขวดนึงอะ บอกว่าแหววไม่เอาป้าเสียงานนะพี่หน่อยเดี๋ยวก็เมาจะตายแล้วไม่เอาไม่เอา
ฉันกินข้าวสาย เพราะว่าตอนเช้ากินกาแฟ แล้วก็ เอนชัวเนาะ เหมือนยายดอกไม้อ่ะ
ล้างจานนะพี่กอบจะเปียกหน้า
อืม มาละ
ทองหมด มันไปแล้วเดี๋ยวมันเข้า
อร่อย อืม
สงสารนะพวกสมุนนะ
มันก็อร่อย ขมนิดหน่อย อืม อร่อย
พอพรุ่งนี้ตัวเองก็โนดีหมอ วันนี้เขาก็จะ เลื่อนไม่ได้
หน่อไม้ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อ
เหรอ
จะกรอบอร่อย
อ๋อ
ข้าวหมดแล้วนิดหน่อยต่อ
ใช่
อืมกินมะเขือมั่ง
กรอบไหนคะ
ผักเยอะกินไม่ทั่วถึง
จบ
อืม
อ่า ขอเพียงเราไปกี่ชั่วโมงสามชั่วโมงนะรวมรวมเราต้องไอไปวันอะไรนั่นแหละ
อืม
ถ้าไม่ครบสี่ชั่วโมงก็ขาดก็ขาดเลย เข้าใจ
อืมอืม
ใช่ใช่ นั่นน่ะกราบบอไปแล้วน่ะ
เดี๋ยวข้าวก่อนนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวข้าวก่อนแป๊บ มาแล้ว
ไอ้กบ
ว้าย
ตรงนี้ก็น่านะเนอะเราไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงนั้นนะเนาะ
เผ็ดเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยว กินผัดกะเพราสัก
ต่างหากนะนึกว่าอยู่
สักช้อนที่ทุกคน
ประตู
เดี๋ยวผัดกะเพราจะเสียใจ
ใช่
กินสักคำ
แต่ก็ยังดีก็โรงพยาบาลเหมือนเราโรงพยาบาลโอ้โห เหนื่อยชิบหาย
โรงพยาบาลเราก็เคยไปแทนตอนตอนนั้นเรายังไม่ห้าห้า
อืม
อร่อยผัดกะเพราก็อร่อยทุกคน
ใช่
เราไปแทนจะเล็กพันจะพันจะพันอะไรที่พันฟันพันจะกำ
แล้วพอตึกตึกใหม่ ตึกใหม่นั่นคดีนี้เขาเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนเป็นผสมของโรงพยาบาลนะเนาะ มันจำชั่วคราวนี่เราอยู่ไม่ได้อะ
แต่กะเพราฉันชอบผัดแห้งๆนี่ อร่อย แกงผักดิบได้
อืม
เอาไว้อ่ะใช้น้ำแล้วก็ไล่อ่ะ
ผักก็เลือกตัวเลือกเยอะนะทุกคน อืม หน่อไม้อร่อยมาก อืม หน่อไม้อ่อนกรอบอร่อย
ถ้าทำได้เขาก็ให้ทำเหรอทำบริษัทก็เหมือนกันแต่บริษัทดีประกันสังคม
หกสิบกว่าอย่างฉันเขาไม่เอาแล้วเนี่ยเขาก็ยังมาชอบใช้
ทำดีอ่ะดีก็วัยรุ่นถ้าก็วัยรุ่นอีก
อื ม
แค่ไปเจอพวกรุ่นรุ่นน้องเนาะที่โรงพยาบาลมันยังไม่เกษียณบางคนก็ใกล้เกษียณอะไรเงี้ยเนาะ ไอ้เมินพวกอะไรเนี่ยดวงใจนี่อะไรเนี่ยบิงขวัญนี่อะไรรู้จักกันนะเนาะ
ผัดกะเพรา
เดี๋ยวเรานะ
ผัดกะเพรานะจ๊ะ
คนขยันคนเก่งนะ
กินกับมะเขือ
อะไรเนาะถึงว่า
อืม
มันไม่ค่อยเอาก็
ใช่
เป็นเด็กคณะนี่โห ตอแหลหาย
อืม
ด่าเขาก็จริงๆเด็กคณะนั่นแหละมันเดินมัน
อร่อย
ใช่
บานเขาไง
ใช่ มันก็ยืดได้สิ
เป็นคนของมอ
ใช่ บางคนเนี่ยมาใช้เราที่หายเลยนะ
เนี่ย
เพราะ มันถือว่ามันเป็นของโรงพยาบาลหรือของคณะอะไรนะมันก็ใช้เราโอ้โห หายไม่ใช่หน้าที่เรามันก็ใช้เรา
สารพี
เป็นหน้าที่ของมันน่ะ
อืม
แต่
ถ้าฉันเข้าไปนะ เด็กจบงานแล้วสวัสดีกันแถว
ใช่
ซื้อปลาทู หกแพ็คหกแพ็คร้อยมาตัวน้อยๆ
ใช่
ร้านเจ๊ฝน
แล้วเขาไม่ได้บอกเขาถามว่า
ปลาทูเขาอร่อยตัวใหญ่ก็อร่อยอ่ะ
ป้าพี่แล้วนั้นห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะบอกอยู่โน่นค่ะอยู่โน่นไม่
ผมอยากจะกินแบบนี้อืม
ไม่ได้เลยนะ
เสียงให้แซ่บในบ้านฉันเนาะ
เด็กมันจะให้ความเคารพเรานะ
ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมันไม่ยกมือสวัสดีค่ะมันก้มหัวนะ
ฟังดูฮะ อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาต้องถามเขาแกเจ๊จะเป็น
มะเขือต้มแหกออกมางี้นะ
ที่บ้าน เอาอีกพริกเนี่ย
ตักพริกกะปิ
มีงานคณะวิทย์นะปีละครั้งเลยวิ่งหา
ราดลงไป
ก็ถามว่า
แก้มด้วยปลาทูสักหน่อยนะคะ
แม่บ้านแม่บ้านคะ
ปลาทูร้านเจ๊ฝน
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะนู่นนะตาไม่เห็นเลย
อร่อย
ที่มันลงลงอะไรลงอะไร
นี่ครับ เนื้อปลาทู เห็นไหม
เด้งนะเด้งยายเนี่ยเขาไม่เอาออกกันทีนี้
อืม อืม พริกอืมแล้วก็มะเขือมาเป็นลูกงี้ปลาทูอยู่กลางกันน้ำพริก
โน่นอยู่ตรงนั้นนะเขาเขาเขาลงไอ้แน่อะไรที่คอมออกสมัยก่อนนะเนาะ ไม่เด้งออกกันทีนี้นะ
มะเขือยัดไส้